หอมเครื่องเทศแถมยังกรอบนอกนุ่มในสุดกับเมนูคารามารีแสนอร่อย เริ่มจากการนำหมึกกล้วยมาหั่นเป็นแว่นๆให้เท่ากัน จากนั้นก็นำทิชชู่มาซับปลาหมึกให้แห้ง เราก็มาเตรียมแป้งชุบทอดกันเลย เตรียมแป้งเปียกโดยนำรสดีเมนู แป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จรสต้นตำรับ ครึ่งซองที่เป็นแป้งมีรสชาติ แบบไม่ต้องหมัก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม มาผสมกับน้ำเย็น แล้วก็คนให้เข้ากัน เทแป้งอีกครึ่งซองใส่จานพักไว้เป็นแป้งแห้ง วิธีทอดก็แค่นำปลาหมึกชุบแป้งเปียกก่อน แล้วตามด้วยแป้งแห้ง จากนั้นก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางจนปลาหมึกมีสีเหลืองทองสวยงาม พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเล็กน้อย เสร็จแล้วก็จัดจานเสิร์ฟได้เลย เป็นเมนูกินเล่นที่ทำได้ง่ายๆ แถมยังกรอบอร่อย ไม่ต้องหมักหรือปรุงเพิ่มเลยค่ะ